สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะฮะคลิปนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงเรื่อง 25 เหรียญนะครับก็ค่อนข้างเป็นประเด็นและเป็นกระแสมากตอนนี้นะครับบางคนก็บอกว่า เลือก 25 เหรียญนะครับแล้วก็ได้เงินแล้วแต่คนอื่นไม่ใช่ตัวเองนะครับนี่แหละเพื่อนๆหลายคนเป็นอย่างนี้นะฮะก็ไม่แน่ใจว่ามาปั่นหรือเปล่านะครับหรือเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็เจ้าของคนที่ผ่านก็ยังไม่มีใครออกมาพูดนะยังไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลเป็นเพียงการพูดแบบลอยๆนะครับผมจะพูดว่าการพูดแบบลอยๆเพราะอะไรเพราะมันไม่มีหลักฐานใครๆก็พูดได้แหละนะครับบางคนเนี่ย เมื่อวานนะครับบอกว่าเย่ได้รับเงินเหรียญแล้วนะครับเงินเหรียญเข้า500เหรียญ1,000เหรียญ นะครับเอาเงินเข้าเมื่อวานเหรอเงินเข้าตั้งแต่นู่นนะครับ ทำไมถึงเพิ่งมาพูดนะ เนี่ยมันเป็นเหมือนการปั่นนะครับ เหมือนเป็นการปั่น แต่ก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยมีแต่ตัวเลขมาแปะข้างบนเป็นข้อความว่าตัวเองได้เงินเหรียญแล้วนะครับหยุดปั่นสักทีหยุดเพื่อที่เอายอดวิวให้คนอื่นมาคอมเมนต์นะครับถ้ามันไม่ใช่เรื่อง เขาเรียกอะไรถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงอย่ามาปั่นนะครับอย่างเช่นเรื่องนี้เหมือนกัน25เหรียญนะครับบางคนเนี่ย ก็บอกว่าได้เงินแล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าได้เงินจริงหรือไม่จริงส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ตัวเองเป็นคนอื่นนะครับแล้วก็คนที่ได้เงินก็ยังไม่ออกมาพูดยังไม่ออกมาให้ข้อมูลอย่างเช่นถ้าคุณผ่านแล้วใช่ไหมคุณเลือก25เหรียญสิ่งที่ จะต้องบอกเพื่อนๆนะถ้าอยากให้เพื่อนรู้นะครับ ก็คือ1เอายอดเงินเหรียญที่บอกว่าชำระแล้วในข้อมูลหลังบ้านเอาออกมาให้เพื่อนดู คุณก็เซ็นเซอร์ไปสิอะไรที่มัน ที่คิดว่ามันไม่สบายใจอย่างเช่นตัวตาโลโก้ไอตัว S อ่ะ ก็ไปลบออกให้เหลือเฉพาะตัวเลขไม่เป็นไรตัวเลขโชว์ได้อยู่แล้วครับเพื่อนนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้เป็นจุดแรกนะเพื่อนๆเอาจุดตัวเนี้ย ไอข้อมูลที่ว่าชำระแล้วเนี่ยเอามาบอกเพื่อนแล้วก็ คือเพื่อนๆจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือข้อมูลส่วนไหนในข้อมูลหลังบ้านนะครับจุดที่2คืออีเมลนะครับเมื่อเราได้รับเงินแล้วเนี่ยทางพี่มาร์คเราจะส่งเมลมาให้เรานะครับมันจะมีแบบมันเป็นเอกสารแบบฟอร์มนะครับว่าเนี่ยเราได้ยอดเงินเหรียญวันที่เท่านี้เลขที่เท่านี้เลขที่เอกสารเท่านี้เอามาบอกเพื่อนมาโชว์เพื่อนดูนะครับเราก็ถ้ากลัวว่าเฮ้ยมันไม่ดีมั้งมันเป็นข้อมูลสำคัญอะไรอย่างนี้คุณก็เซ็นเซอร์ออกเบลอออกก็ได้นะครับนะฮะซึ่งคนที่ผ่านเขาจะรู้อยู่แล้วว่าแบบฟอร์มตัวนี้มันคือแบบฟอร์มที่ Facebook ส่งมางั้นก็แคปเฉพาะอีเมลก็ได้ชื่ออีเมลอ่ะไม่ต้องถึงเอกสารก็ได้อ่ะชื่ออีเมลวันที่ นะครับวันที่นะครับแต่เป็นไม่ได้ผมอยากให้เอาเอกสารด้วยเพราะว่ามันจะมีตัวเลขเพื่อยืนยันกับข้อมูลหลังบ้านว่าเฮ้ยอันนี้คือเรื่องจริง นะครับ นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งถ้าเป็นไปได้ยอดเงินเข้าบัญชีของคุณนะครับยอดเงินเข้าบัญชี วันที่ นะครับยอดเงินเข้าบัญชีจำนวนเงินเท่าไหร่คุณก็เซ็นเซอร์ตัวอื่นที่มันไม่เกี่ยวข้องเซ็นเซอร์ออกไปนะครับเพื่อจะเป็นการยืนยันว่าคุณได้เงินจริงๆนะจากการเลือก25เหรียญแล้วก็อีกจุดหนึ่ง ข้อมูลหลังบ้านที่คุณติ๊กว่าคุณเลือก25เหรียญติ๊ก นะครับเอามาบอกเพื่อนดินะครับอย่าพูดแบบลอยๆนะครับ นะมันจะเป็นการปั่น พาเพื่อนๆให้หัวหมุนซึ่งตอนนี้เนี่ยกูรูบางกูรูบอกหลายกูรูเลยบอกว่าตัวนี้มันใช้ได้เฉพาะในต่างประเทศหรือบางกูรูบอกว่าใช้ได้เลยใช้เลยใช้เลยแต่ตัวเองก็เลือก100เหรียญมึงกล้าเปลี่ยนไหมล่ะกล้าเปลี่ยนไป25เหรียญให้ลูกเพจดูไหมล่ะคุณก็ไม่กล้าแต่คุณก็ไปแนะนำคนอื่นว่าให้เลือกเลยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาอย่ามาถามผมนะแล้วผมก็ไม่แนะนำเรื่องนี้เพราะผมก็รอลุ้นเหมือนกันนะครับ เพราะมันไม่มีข้อมูลหลังบ้านให้อ่านไงนะครับมันไม่มีข้อมูลหลังบ้านให้อ่านนะครับก็รอดูสถานการณ์ซึ่งหลายๆคนก็เลือกไปแล้วนะครับก็นี่แหละรอดูการตัดยอดนะครับถ้าผมคิดว่าถ้าใครที่เลือก25เหรียญแล้วมันได้เงินจริงๆอ่ะผมเชื่อว่า เพื่อนๆจะมาแน่นอน เรารอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมที่ผมเห็นใส่ตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยเลือกเป็น100เหรียญแล้วนะครับก็ฟังช่องใหญ่อีกแล้วนะครับ ช่องใหญ่มึงแบบว่า เอามาให้ออกมาให้ข้อมูลนะแต่ไม่ทำเองไม่งั้นคุณมีหลายช่องอยู่แล้วคุณก็ก็ไปทำอีกช่องหนึ่งอ่ะเลือกเป็น25เหรียญสิ แต่คุณก็ไม่ทำแต่คุณก็มาพูดหรือบางคนก็ไม่ได้ทำเลย แต่ก็มา ซึ่งมันทำให้คนที่ฟังอ่ะมันค้างคาใจ บางคนก็เลือกทำตามที่คุณบอกนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันสมมตินะสมมติถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาจริงๆล่ะ ใครจะรับผิดชอบ ก็เป็นครีเอเตอร์นั่นแหละที่รับผิดชอบนะครับก็เพื่อนๆทุกคนนะที่มาฟังคลิปนี้นะครับนะฮะก็รอดูสถานการณ์เหมือนผมเหมือนกันนะผมก็อยากเปลี่ยนนะ25เนี่ยผมก็อยากเปลี่ยนไม่ใช่ว่าไม่อยากเปลี่ยนนะครับ เพราะมันไม่มีใครที่ทำช่องเนี่ยแล้วก็ปังได้ตลอดหรือยอดเงินเข้าเยอะๆตลอดหรอกมันไม่มีหรอกนะครับบางเดือนอาจจะได้น้อยนะครับบางเดือนก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยจากเดือนก่อนๆนะครับแต่ถ้าเป็น25เหรียญเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ไม่จะเป็นตัวโฆษณาใน stream โฆษณาในคลิปเดียวหรือโฆษณาถ่ายทอดสดหรือดาวหรืออะไรก็ตามนะครับ คือถ้ามันมีเงินเข้าทุกเดือนแม้มันจะน้อย25เหรียญเมื่อคูณกับอัตรามันก็ หลายบาทนะไม่ใช่น้อยนะสำหรับผมอ่ะสำหรับบางคนอาจจะน้อยมากอาจจะเป็นแค่เศษเงินด้วยซ้ำแต่สำหรับผมเยอะนะผมซื้อของได้หลายบาทนะต่อเดือนเนี่ยนะครับนะฮะก็นั่นแหละผมก็รอดูสถานการณ์ใครที่ผ่านแล้วคอมเมนต์บอกแค่นั้นไม่พอต้อง เอาข้อมูลหลังบ้านนะครับ มาบอกเพื่อนๆนะครับถ้าใครไม่กล้าโพสต์ส่งมาหาแชทผมได้เลยเดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์ออกแล้วก็ไม่มีข้อมูลของคุณแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงแล้วก็ confirm เองนะครับแต่ผมอยากเห็นรูปลักษณ์ว่าเอ้ย ข้อมูล ทั้ง 2-3 ส่วนเนี่ยมันตรงกันนะมันน่าเชื่อถือนะครับผมถึงจะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับใครที่ผ่านก็ไม่ต้องมาเสี่ยงรับความเสี่ยงตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้เองนะครับโอเคนะคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็รอดูสถานการณ์เหมือนผมเหมือนกันผมก็รอเหมือนกันนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับสวัสดีครับ